เฮ้ยไอ้หารองเท้ากูอยู่ไหนวะ เนมมึงเอารองเท้ากูไปไหน
จะไปรู้ไหมนะแล้ว
เฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ยหลงได้เลยเนี่ยถึงเทพหรอกรองเท้า
แล้วรองเท้าไปอยู่ไหนเล่า
ไม่มีเนี่ยไม่มีเลยรองเท้าอยู่ไหน
อ้าวก็ตอนขึ้นรถมาแล้วไว้ตอน
ไม่รู้ว่ากูก็คืนมากินเตี้ยวเส้นทายังกูก็คืนมาแล้วอ่ะ
จอดเติมน้ำมันก็ได้ลงไหมนี่เจ๊
ลงไหม
อ้าวแล้วอยู่ไหนล่ะ
อยู่ถึงเทพแล้ววะเดี๋ยวกูไปลานท้องได้ไหมนั่นน่ะ
ไม่รองเท้าเอามาคู่เดียว ก็คู่ที่ใส่นั่นแหละไม่ได้สำรองมาให้แล้วอยู่ไหนเล่า
ไหนวะกินเตี้ยวท่ายาง
เออ
แล้วขึ้นรถ เอา
อ้าว
รู้ไหมตายหาหวยแล้วสิแล้วกูจะหลงรถไงนะ
ลืมไว้ไหนล่ะ
ท่ายางอันที่แวะกินก๋วยเตี๋ยวน่ะแล้วมึงก็ไม่คอยมองไม่เป็นธุระให้กูเลยอู้ตาย
ดูดูลองชะโงกดูดูมีรองเท้าไว้ที่กรุงเทพแล้วอ่ะ
ไอ้เนี่ยมาถึงเทพแล้วเนี่ยตายฮะ
อ้าว
กูรู้ว่าแล้วกูจะไปไงเนี่ย
รออยู่ที่รถเหรอ
เดินตีเป้ากูได้ทั้งหมดเลย
เออเออเออ
เอาเท้าไปมายังมาหลังไม่ใส่รองเท้าเออไม่ใส่รองเท้า